หูฟังบลูทูธสำหรับใส่นอน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีหูฟังบลูทูธสำหรับใส่นอนรุ่น SK19 แถมจุกยางหูฟัง สอง อัน สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C คู่มือวิธีการใช้งาน มาดูรอบกล่องเคสชาร์จกันนะครับ อันนี้ไปทางด้านบนนะ กล่องเคสชาร์จใส่มองเห็นด้านในเลย ตัวเลขด้านบนคือแบตเตอรี่คงเหลือของกล่องเคสชาร์จนะครับ ด้านหลังมีช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C เราเปิดกล่องดูนะครับ ด้านในก็จะมีหูฟังอยู่นะ เอาออกมาดูกัน เดี๋ยวให้ดูความเล็กของหูฟังนะครับ หูฟังเนี่ยมีขนาดเล็กมากเลยนะ เหมาะสำหรับการใส่นอน อันนี้ไปทางด้านนอก อันนี้ไปทางด้านใน ใส่จุกยางหูฟังมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อบลูทูธฟังเสียงกันนะ เปิดบลูทูธโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ค้นหาอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า SK19 แล้วแตะเชื่อมต่อ เชื่อมต่อหูฟังเรียบร้อย เดี๋ยวให้ทุกคนลองฟังเสียงนะครับ ผมจะเอาไมโครโฟนไว้จ่อไว้ที่หูฟังนะ ตอนนี้ผมเปิดเพลงเล่นอยู่นะครับ
เป็นเธอได้ไหม ที่มาเปลี่ยน เปลี่ยนคนอย่างฉันให้มีความหมาย เปลี่ยนจิต เปลี่ยนใจให้มีความหวัง
สำหรับวิธีการควบคุมคลิปวิดีโอผ่านทางหูฟังนะครับ ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวให้แตะเร็วๆสองครั้ง คลิปวิดีโอจะหยุดเล่น ถ้าต้องการกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็แตะเร็วๆสองครั้ง คลิปวิดีโอก็จะกลับเล่นเหมือนเดิม ถ้าต้องการเล่นคลิปวิดีโอถัดไปก็แตะเร็วๆสามครั้ง จะเริ่มเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิม แตะเร็วๆสามครั้ง ย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิม ถ้าต้องการเพิ่มเสียงให้แตะค้างเอาไว้ แล้วปล่อยเสียงจะถูกเพิ่มขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลองใส่หูฟังให้ดูนะครับ สังเกตนะครับว่าหูฟังเนี่ยจะไม่เลยใบหูออกมานะ จะอยู่ในช่องหูเลยนะครับ ขนาดเล็กแค่นี้นะ ใส่นอนหลับได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ใบหูทางด้านขวา อันนี้ใบหูทางด้านซ้าย อยู่ในช่องหูแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบฟังเพลงตอนนอน ชอบฟังเสียง asmr ชอบฟังเสียงฝนตก แนะนำหูฟังรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น SK19 ราคา สองร้อย นิดๆ รีบกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยก่อนสินค้าจะหมดนะครับ